Dmax Highlander เครื่อง 2005 คันนี้หล่อมากๆนะครับ เดิมสนิททั้งคันเลย ราคาอยู่ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อน เห็นไหมครับ แม็กเมิกนะครับ สวยเลย บันไดข้างเดิมยังอยู่ เห็นไหมครับ สีบางๆเลยนะ เห็นไหมครับ มา แม็กหล่อมากๆ ดูแคสซีหน่อยครับ ดำสนิทไม่มีสนิมไม่ต้องห่วงครับ ฟังเสียงเห็นไหมครับ เสียงบางมากๆ ด้านหลังเป็นไง เห็นไหมครับ กันชนมีหมดนะครับ ฝาท้ายสวยเลย ดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์เป็นไงบ้าง เห็นไหม สวยนะครับ โอเคเลย นะซอกต่างๆ ตรงนี้นะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ สวย ชมรอบคันต่อนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหมบันไดก็ยังอยู่นะครับ ฝั่งนี้ ฟังเสียงบางๆนะครับ ล้อแม็กมีบันไดข้างเดิมอยู่ สวยนะครับ ซุ้มล้อฝั่งนี้เป็นไงเห็นไหมครับ จัสซีข้างหน้าก็สวยนะ เห็นไหมครับ ซุ้มล้อไม่มีผุนะครับ เห็นไหมกระจังหน้า เห็นไหมครับ รถถือว่าสวยมากๆ ฟังเสียงบางๆเลยนะครับ หลังคาเป็นไง เห็นไหมครับ มีผุมีอะไรไหมไม่มีผุนะครับ หลังคา สวยเราไปชมภายในบ้างเห็นไหมครับ ภายในเดิมสนิทเลยนะครับ แบบนี้เห็นไหม เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นกำมะหยี่นะ คอนโซลกลาง วิทยุเดิม แอร์เย็นปกตินะครับ เบาะสะอาดเลยนะ รถถึงจะปีเก่าแต่ภายในยังสวยอยู่นะครับ ใต้พรมเห็นไหมครับ สะอาดมากๆนะคันนี้ เห็นไหมครับ คอนโซล ไม่มีแตกหักนะครับ แผงประตู เรามาชมด้านหลังบ้าง แคปหลังเป็นไง เห็นไหมครับ แคปหลังก็สวยนะครับ ไม่มีขาดนะ เบาะเบอะหลังคา เห็นไหมครับ ไม่มี เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ รถภายในสะอาดจริงๆมาดูโครงสร้างบ้าง มาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คสวยนะครับ มีซอกต่างๆ เห็นไหมครับ ผมพยายามชี้ให้ดูหมดนะ เห็นไหมดูต้องดูสองข้างนะครับเดี๋ยวมาดูข้างนี้บ้าง แกะดูนะครับ เม็ดอาร์คจุดนี้นะครับ ถ้ารถชนหนักๆ จุดนี้จะไม่อยู่นะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะ เห็นไหมดูซอกต่างๆ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานต้องอยู่นะครับ เห็นไหม อยู่ครบหมดครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้บ้าง มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เปิดห้องเครื่องมาดูคานหน้าก่อน เพจหมุดต้องเป็นสีดำนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ที่คานต้องอยู่ เห็นไหมครับ สีกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะครับ สีเดิมเลย เห็นไหมดูครับคานข้าง ดูตัวถังนะครับ สะอาดมากๆนะครับ รถคันนี้เม็ดอาร์คจุดต่างๆนะครับ ดูพยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหม รถสวยมากๆเลยนะครับ ดู เห็นไหมครับติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานเบรก ABS คานข้างเห็นไหมครับ สวยมากๆ ดูฝากระโปรงบ้าง ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด รถเดิมสนิทนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.5 i-Tech Common Rail นะครับ เป็น Common Rail แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ประหยัดน้ำมันแน่นอนเครื่อง 2,500 ด้วย แล้วดูรอบเครื่องครับ แห้งสนิทเลย มองเข้าไปลึกๆนะครับ ใครดูไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วมองนะครับ เห็นไหมเครื่องแห้งนะครับ คันนี้สวยมากๆเลย เห็นไหมครับ ดูรอบเครื่องนะจุดนี้ก็ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าสวยเลย คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 2005 Common Rail นะครับ เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงาน คันนี้ขายแค่ 218,000 เท่านั้นนะครับ สภาพสวยมาก ๆ เลยนะครับ โทรมาที่ 089 405 0202 เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี